นี่ครับวันนี้จะมาปลูกไม้โขดครับ ตัวนี้คือ ต้นกุ่มบกนะครับ กุ่มบกใบแฉกครับใบเขาก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่คืองอกมาแล้วนะครับ ประมาณห้าแฉกนะครับ ตัวนี้ครับ ดินที่ใช้ปลูกก็ เอาดินหนึ่งส่วนนะครับ และหินภูเขาไฟครึ่งส่วนนะครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราปลูกกันครับ นี่ครับ ผสมดินเรียบร้อยแล้วก็หากระถางมาแล้วก็ลอง นี่ครับ มะพร้าวสับนะครับ แล้วเราก็เอาดินใส่เลยนะครับ เอาดินใส่เลย ใส่ให้เต็มเลยนะครับ เต็มปากนี้ แล้วเดี๋ยวเอาต้น กุ่มบกใบแฉกนะครับ มาปลูก แต่ก่อนปลูกนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้มันคอยจะมีเพลี้ยแป้งครับ เราก็ โรยสตาร์เคิลจีสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ โรยสักหน่อย หรือจะรอให้ออกรากก่อนก็ได้ครับสักอาทิตย์ต่ออาทิตย์ค่อยมาโรยก็ได้ แต่ผมตีลืมครับ ถ้ามันมาขึ้นมาแล้วก็ทำให้ใบมัน มันจะไม่ค่อยงามนะครับ ที่ใบเหี่ยวไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเสร็จแล้วครับ เราก็ปลูกไปเลยครับ ไม่ต้องเอาลึกนะครับ เอาประมาณนี้ อ่ะนี่แปะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดต้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอา หินภูเขาไฟนะครับหินภูเขาไฟ โรยเลยครับ หินภูเขาไฟโรย ให้มันสวยหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยว จะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า เขาจะเป็นไงต่อนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็หาแท็กแปะสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยเรียบร้อยครับ แต่จะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ ต้นกุ่มบกครับ ตัวนี้ทำไม้โขดไว้นะครับ กุ่มบกตัวนี้ ปลูกมาสิบหกวันแล้วครับ ใบเขาก็ประมาณนี้ครับ ใบแฉกๆห้า ห้าแฉกนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ ว่าเขาจะเป็นไงต่อนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรวมๆให้ดูอีกทีครับ ต้นเขาเป็นยังไง นี่ครับ ถ่ายรวมๆเห็นทั้งต้นนะครับ เห็นโขดเห็นอะไร นี่ครับ โขดเขา เนี่ยครับ ใบของต้นกุ่มบกนะครับ นี่ก็มีประมาณห้าแฉกนะครับ ใบเขา นี่นะครับ ตัวนี้ปลูกมายี่สิบเก้าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายโดยรวมให้ดูอีกทีครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ โขดเขาครับ ก็เริ่ม ยาวแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ตัดก็ได้นะครับ ตัดแล้วเราให้แตกเป็นพุ่มอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคอยอัปเดตดูด้วยเลยครับ นี่ครับโขดกุ่มบกใบแฉกนะครับตัวนี้ปลูกมาหนึ่งเดือนยี่สิบเก้าวันครับ อ่าผมก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับแดดก็ประมาณครึ่งวันเช้านะครับ ถ้าอาทิตย์ไหน แบบมีใบเหี่ยวมั่งนะครับบางทีใบเขาเหี่ยวเนี่ยก็อาจจะรดกลางสัปดาห์บ้างนะครับหรือว่า ถ้ามีฝนสาดหรืออะไรเงี้ยครับถ้าหน้าฝนมีฝนสาดก็อาทิตย์นั้นผมก็ไม่รดนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครชอบปลูกไม้โขดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับนี่คือโขดกุ่มบกนะครับกุ่มบกใบแฉกตัวนี้ปลูกมาสามเดือนสิบสี่วันนะครับก็เขาก็ยาวนะครับผมว่าผมจะ ตัดเขาเลยนะครับ ประมาณนี้เหลือสักสองใบนะครับเพราะว่ายาวไปตัวนี้อาจจะไปปักชำดูนะครับ ใครชอบปลูกไม้โขดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ นี่ครับ กุ่มบกใบแฉกครับตัวนี้ที่เราตัด ยอดมานะครับนี่ก็เริ่มแตก ยอดเล็กๆมาแล้วนะครับ ก็ตัดมาสิบยี่สิบเอ็ดวันแล้วครับ นะครับแล้วตัวนี้ปลูกมา สี่เดือนกับห้าวันนะครับเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็ระวังหน่อยครับช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วผมก็หลบร่มหน่อยครับเขาอยู่ในร่มนะครับกลัวแบบเขาจะเน่า ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ ครับใครชอบปลูกไม้โขดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ